เลี้ยงเดี่ยว ห้า ปี วันนี้ยังรักอยู่ แพทใส่แหวนหมั้น เบนมาตลอด เรียกได้ว่าคุณแม่ลูกหนึ่งสายสตรอง แพทณปภา ตันตระกูล เปิดบ้านเผยความในใจวิธีการเลี้ยงลูกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตลอด ห้า ปี พร้อมเล่าถึงอดีตความรักที่มักไม่สมหวัง จนได้ฉายา แปดจี รักเร็วเลิกเร็ว และจะสวมแหวนแต่งงานจนกว่าจะเจอคนที่ใช่ ตอนนี้เตรียมฝากไข่เพราะอยากมีลูกเพิ่ม รอหนุ่มผู้โชคดีในรายการ Woody and Jufil เรารู้จักกันมา แปด ปีแล้ว อยู่ด้วยกันหลายๆเหตุการณ์ เป็น แปด ปีที่ได้เห็นการเติบโตของแพท จากวันที่ไม่มีน้อง จนวันนี้น้องเรซซิ่ง ห้าขวบเป็นอย่างไรบ้าง การที่มีลูกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผ่านมา ห้า ปีแล้วเป็นอย่างไรบ้าง สบายมากค่ะ การที่มีเขาทำให้แพทอยากมีอีกคนเลยนะ จนคิดจะไปเก็บไข่ค่ะเร็วๆนี้ ไม่มีใครหรอกค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าผู้โชคดีคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ แล้วทำไมยังไม่มา เรื่องเยอะ พี่วูดดี้เคยได้ยินแม่แพท แปดจี ไหม คือรวดเร็ว รักเลิก ก็ไม่ได้อยาก แปดจี มันเกิดจากความรักครั้งล่าสุดที่ปิดตัวไป คือ ตอนนั้นเหมือนกับเราไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงว่าเราจะไปเป็นมือที่สามใครหรือเปล่า ไม่อยากมีข่าวแบบนี้ ทางที่ดีคือปิดไปก่อนก็เลยได้รับฉายานี้ คนที่จะมาต้องเป็นกำไรให้กับคุณ ต้องเป็นคนที่ใช่ สรรสร้างคนที่ใช่มา แต่ถ้าแพทยังเป็นอย่างนี้แสดงว่าคนนั้นยังไม่ใช่เรา แค่รู้สึกว่าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมา แล้วไม่ใช่ แต่ก็ไม่แน่ใจ ลองห่าง พอห่างปุ๊บไม่ใช่จริงๆด้วย ก็แยกย้ายเท่านั้นเอง แพทก็เชื่อว่าความรักมันมี และต้องมีคนที่พอดีกับแพท ที่แพทจะไม่มีความรู้สึกนั้น ที่ไม่ตื่นขึ้นมาหรือหันไปหาเขาแล้วรู้สึกว่า ออกไปจากชีวิตแพทได้ไหม ต้องไม่มี และที่ผ่านมาไม่มีใครไม่ดี ทุกคนน่ารักมาก ทุกคนทำเต็มที่ในแบบของเขา เขาแค่อาจ แค่อาจจะยังไม่พอดีกับแพทเท่านั้นเอง ที่ยังใส่อยู่นี้คือแหวนของเบนใช่ไหม ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแหวนหมั้น แหวนแต่งจะอยู่ข้างบน จะสลับใส่แต่ก็ยังใส่เขาตลอด มันเป็นความรักที่แพทตั้งใจ ทุกอย่างไม่ได้เป็นข้อผิดพลาด เขาคือคนที่ใช่ที่สุดในชีวิต ที่แพทสามารถตัดสินใจที่จะยอมให้ตัวเองท้องได้มันคือที่สุดแล้ว จนวันนี้แพทก็ยังรักเขาในอีกรูปแบบหนึ่ง ด้วยระยะเวลามันเหมือนว่าเราเพิ่งจะใส่แหวนได้ไม่นาน แล้วมันก็มีเหตุที่ทำให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน